จุ่มเลยจุ่มเลยพี่จุ่มเลยเพื่อนเรา
เกือบสิ้นชีพ
ข้อแรกคือมึงยังไม่ได้เช็คมึงไม่ได้เก็บดังไม่ใช่ talk it hard พอมึง talk too hard มึงเลยโดน getting live live outside we free to the block set to the cop baby ก็เคย bitch like now you're bitch พอมึง set to the cop นี่กูบอกหลายรอบถ้าไม่ไหว take it เอาสัตว์ถ้าโดน stop Put it on this put it on that แต่มึงว่าไม่เคย put it on that like fix up like อันดับแรกกูเริ่ม
ไอ้เหี้ยรอด
แกง like ทางการกูแจมดาวยอมแพ้เพียงน้อง like I your flank you the five big sweep แต่เรามึงไม่เชื่อให้มึงลองทำไอ้แบงค์ You're
ไอเดโนนี่หว่าดูเดโนตีตาย
พี่มึงซิชไม่ได้ get back he got no sense for that jack โอ้โอ้
อ๋อ
ที่แต่ไม่จับ for that jack fix up fix up โทรด่วนไอพี่มึงโดน
11 ล้านอ่ะเหลือ9 ล้านแล้วพี่เดฟ
ไอเรื่องที่จะเดี๋ยวมึงได้รู้จักเดี๋ยวฟ้ายังมี
ไปเลย นี่มีตังค์ไม่เคยถึงล้านสักทีเลยเนี่ย
ตายไปไม่คุ้มเพราะเดี๋ยวฟ้ายังมีฟ้าล่าสุดมึงโดนยำโทรตามให้วุ่นไม่ต้องสงสัยโดนได้ไงวะเกือบ 30ไอ้สัตว์พวกกูมาจริงจังแค่ไม่รู้จะวิ่งพา
นี่คืออะไรวะเล่นแบบไหน
like hold on like geek like geek like like geek ปะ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  like suck my dick like what am I day like
แต่ผมว่าผมได้เปรียบตรงที่ผมมีปีกนะพี่เดฟ
ไม่ตายโดนภาพหลังไบบอดเลย
ปีกมันก็ไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นเลยบางทีเป็นข้อเสียด้วยซ้ำ
จริงแต่พอดีกูจริงมาชุบกู
ปากหมดไอ้เหี้ย บอกว่ามึงไม่ปากไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูดูหาย
fuck around that sit down all that shit to my dick กู biggie BK no
สวย
ลูกตาย
ไอ้เฮียเนี่ยโหที่โดนฆ่าลงทวิตนะคนเดียวเนี่ย
แต่มึงไม่ต้องถามทำไมป่าลีถ้ามึงอยากจะฟรีถ้ามึงใจตอนนี้มึงอยากจะดิ
ยากไอ้สัตว์มาเด็
พี่ไปทาเขาแล้วพี่โดนเขาเก็บเลย